ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2568 ขึ้น 11 ค่ำ เดือน 5 ปีมะเส็ง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณไม่มีความมั่นใจ จะทำการงานใดก็มักจะคิดมาก หรือจะมีคนคอยขัดแข้งขา ให้ทำงานได้อย่างยากลำบาก หรืองานที่เสร็จไปแล้ว อาจต้องมาแก้ไขใหม่ ทำดีเท่าไหร่ ก็เหมือนเจ้านายไม่ค่อยเห็นความดี การเงิน มีค่าใช้จ่ายหลายทางที่คุณต้องตามเคลียร์ วันนี้อาจต้องเหนื่อยกับเรื่องการหาเงินมาใช้จ่ายให้เพียงพอ รายได้ที่คาดหวัง จะยังไม่ได้ดังใจ ระวังการถูกโกง ถูกเบี้ยวค่าแรง หรือเบี้ยวหนี้ ยังไม่เหมาะกับการใช้เงินจำนวนมากในการทำนิติกรรมใดในวันนี้ ความรักและครอบครัว คนรัก คู่ครอง มีความสุขดีมาก บุตรบริวารในครอบครัวจะสร้างชื่อเสียง และความภาคภูมิใจให้กับครอบครัว คนที่คบกันอยู่ ก็จะได้แต่งงานกันสมใจ ไม่มีอุปสรรคใด ส่วนคนโสด คุณจะได้พบกับคนดีที่มีบุคลิกอบอุ่น รักครอบครัว สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมบริวารเชื่อฟัง มิตรภาพจากผู้อื่น ความสามัคคีในหมู่คณะ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมการเงินโดดเด่นคล่องมือ และลาภลอย เวลามงคล 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน เรื่องที่เกี่ยวกับการตัดสินใจ คุณจะเครียดเพราะตัดสินใจไม่ถูก และไม่เด็ดขาด ยิ่งงานที่มีเดิมพันสูง คุณจะยิ่งปวดหัว บางคนจะถูกบังคับให้ต้องเซ็นสัญญาที่คุณรู้สึกถึงความไม่เป็นธรรม การเงิน คุณมีลางสังหรณ์ที่ดีในการหาเงิน โชคทางการเงินมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องในวันนี้ การเงินคล่องตัว ทั้งสมองคุณยังลั่นฉิว ถ้าพูดถึงเรื่องการหารายได้ ติดแต่คุณชอบสั่งการ มากกว่าที่จะลงมือทำ บางครั้งก็เสียโอกาสได้ ความรักและครอบครัว เสน่ห์ของคุณอยู่ที่ความกระตือรือร้นในทุกๆเรื่อง เป็นสายลุย และฉลาดเฉลียวแบบหาตัวจับยาก คนโสดบางคน จะเริ่มรู้สึกจริงจังกับความรัก อยากจะมีชีวิตที่ถูกเติมเต็มจากใครสักคน ส่วนคนมีคู่ จะมีการเดินทางร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือการทำงาน สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมความขยันขันแข็ง ความกระตือรือร้น และกำลังใจเข้มแข็ง ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมสุขภาพแข็งแรง สมาธิดี จิตใจสงบร่มเย็น เวลามงคล 10:30 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันอังคาร การงาน คุณเฝ้าฝันที่จะได้สร้างสรรค์ผลงานที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับคุณ แต่ก็ยังไม่มีความกระตือรือร้นในการทำฝันให้เป็นจริง งานที่ทำอยู่ต้องอาศัยความรอบคอบในการตัดสินใจ ซึ่งวันนี้คุณจะรู้สึกสับสนกับงานอยู่สักหน่อย การเงิน งานออกเงินกู้ หรือทำงานเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง จะสร้างรายได้ให้คุณมาก บางคนจะเป็นโอกาสดี ในการบริหารเงินจนร่ำรวย คุณจะประสบความสำเร็จเกินหน้าคู่แข่ง โดยมีจุดเด่น คือความซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมา และขยันขันแข็ง ความรักและครอบครัว คุณอยากอยู่คนเดียวมากกว่า เพราะรู้สึกสบายใจที่ไม่ต้องเอาจิตใจไปผูกไว้กับใคร ทั้งประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณไม่สู้ดีนัก จึงทำให้เลือกที่จะเป็นโสดต่อไป คนรัก คู่ครอง ความรักมักมาทีหลังงาน จึงทำให้ค่อนข้างห่างเหินกัน สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความเข้มแข็งกล้าหาญ ความอดทนมุ่งมั่น ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความโดดเด่นกล้าหาญ อำนาจอิทธิพล ผู้คนเกรงขาม เวลามงคล 9 นาฬิกาถึง 10:30 น.คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณทำงานอย่างเข้มแข็งเด็ดขาด งานที่ต้องใช้พลังอำนาจ ต้องแข่งขัน หรือลุยงานหนัก จะโดดเด่น สร้างชื่อเสียงและอำนาจอิทธิพลให้แก่คุณกว้างไกลขึ้น แต่อย่าลืมว่า มีพระเดชอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีพระคุณด้วย การเงิน การค้าขายกับต่างชาติ จะทำเงินให้ได้มาก การเงินสะพัด การซื้อขาย ใช้เงินทำงาน คุณจะไม่เสียเปรียบ มีเกณฑ์ได้โชคลาภ ผลประโยชน์ หรือมรดก จากผู้ที่มีรูปร่างสูงใหญ่ และมีบุคลิกเข้มแข็ง ความรักและครอบครัว คุณมีโชคดีในเรื่องของความรัก คนรัก คู่ครอง จะเริ่มมีความคิดที่อยากจะสร้างอนาคตร่วมกัน มีการวางแผนการแต่งงาน ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ที่จะพบรักในการร่วมประชุม งานชุมนุม งานสังสรรค์ ที่ต้องได้พบกับคนหมู่มาก สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมเสน่ห์ ความประทับใจ ความเมตตาต่อผู้พบเห็น ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความเชื่อฟัง ความสมานฉันท์ ความสัมพันธ์ราบรื่น เวลามงคล 22:30 น.ถึง 24 น.คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน อะไรๆก็ดูจะเป็นใจ และราบรื่นไปเสียหมด วันนี้คนที่หวังงานใดไว้ จะประสบความสำเร็จสมดังหวัง ธุรกิจส่วนตัว จะเจริญก้าวหน้าและมีชื่อเสียง งานรับจ้าง จะโดดเด่น มีแต่คนอยากได้คุณไปร่วมงานด้วย การลงทุนร่วมหุ้น หรือทำสัญญาใดๆ วันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ดีและเหมาะสม การเงิน การเงินราบรื่น หมุนเข้าออกอย่างคล่องแคล่ว คุณหาเงินได้มาก ตรงตามเป้า ทั้งการติดต่อเจรจาตกลงทำสัญญาทางการเงินใดๆ วันนี้ก็เป็นฤกษ์ดีที่จะประสบความสำเร็จ ผู้ใหญ่เพศชายบุคลิกดี จะเป็นผู้อุปถัมภ์ทางด้านการเงินให้แก่คุณ ความรักและครอบครัว ทั้งคนโสดและคนมีคู่ ได้เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆในแง่ของความสัมพันธ์สำหรับคนโสด อาจมีโอกาสพบเจอคนที่เข้าใจ และแบ่งปันความรู้สึกได้อย่างลึกซึ้ง ในขณะที่คนมีคู่ จะได้รับความรู้สึกอบอุ่น จากการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้มั่นคงยิ่งขึ้น สุขภาพจิตและร่างกาย จะได้รับประโยชน์จากความรักที่เต็มเปี่ยมด้วยความเอื้ออาทรและความสมดุล ทำให้ทุกวันเต็มไปด้วยพลังแห่งความสุขและความสงบสุข สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความร่าเริงร่มเย็น สุขภาพแข็งแรงผ่องใส ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความสง่าผ่าเผย โชคลาภสิริมงคล เวลามงคล 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน อาจได้กลับไปแก้ไขงานที่เคยทำ ธุรกิจขายของเก่า งานซ่อมบำรุง จะก้าวหน้าโดดเด่นดี มีเกณฑ์ได้ทำงานร่วมกับเพื่อนเก่า หรือคนรักเก่า การทำงานส่วนใหญ่ไม่พบปัญหาใดในวันนี้ การเงิน การเงินที่มีปัญหาของคุณจะกลับพลิกผันไปในทางที่ดีขึ้นอย่างฉับพลัน อาจจะมาจากโชคทางด้านการเสี่ยง หรือโชคการเงินแบบฟลุกๆที่คุณไม่คาดฝัน ยิ่งหากคุณเป็นคนที่เคยทำบุญสร้างกุศลมาก่อนหน้านี้ ผลจากความดีก็จะกลับมาให้ผลเป็นเงินทองแก่คุณในวันนี้ ความรักและครอบครัว ระวังรักต้องห้ามที่ยากแก่การหักห้ามใจ คนโสดมีเกณฑ์เข้าไปเกี่ยวพันทางด้านจิตใจกับคนที่มีเจ้าของแล้ว ส่วนคนมีคู่ก็มักจะหวั่นไหวไปกับคนที่ไม่ใช่คนรักของตนเอง ความรู้สึกภายในของคุณจะซับซ้อนและสับสน ยากแก่การยับยั้งชั่งใจได้ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความเกื้อกูล บริวารเชื่อฟังและให้โชค ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมลาภลอย การเงินราบรื่น ทรัพย์สินเพิ่มพูน เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน ไม่ว่าคุณจะทำงานใดในวันนี้ ให้ระวังการถูกหลอกจากมิจฉาชีพ พวกต้มตุ๋น ที่จะใช้เหยื่อล่อให้คุณตายใจ หากเป็นงานที่มีการแข่งขัน คุณจะถูกเล่ห์เหลี่ยมของฝ่ายตรงข้ามทำให้พ่ายแพ้ คนที่ทำงานสีเทา ก็จะต้องเสียรู้คนที่ทำงานสีดำกว่า ไม่ควรใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล เพราะจะเสียท่าได้ การเงิน วันนี้ไม่ควรใช้เงินก้อนใหญ่ในการลงทุนหรือซื้อของ เพราะจะเกิดความเสียหาย เสียเงิน ถูกหลอกถูกโกงได้ หากมีหนี้สินที่ค้าง วันนี้จะถึงเกณฑ์ที่ต้องปิดหนี้ เป็นไทยได้ในที่สุด บางคนอาจต้องเสียเงินไปกับความเจ็บป่วย ความรักและครอบครัว คุณเป็นคนจิตใจดี และดำเนินชีวิตอยู่ในกรอบที่ถูกต้องดีงามมาตลอด จึงทำให้มีเสน่ห์กับผู้ใหญ่ อาจถูกทาบทามติดต่อโดยผู้ใหญ่ ซึ่งมีเกณฑ์ที่จะเป็นการเริ่มต้นความรักที่ดี และเหมาะสมสำหรับคุณ คนมีครอบครัวแล้ว ความรักราบรื่นและมีความสุข ไม่พบปัญหาปวดหัวใดๆ สีมงคล สีเขียว เสริมโชคทางการเงิน เงินคล่องมือ กำไรจากการลงทุน ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมสุขภาพแข็งแรง และความเบิกบานใจ เวลามงคล 10:30 น.ถึง 12 นาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน การทำงานเป็นกลุ่มจะค่อนข้างวุ่นวายและขัดแย้งกัน งานจึงไปได้ช้า ขอให้ประนีประนอมไปก่อน หากมีลูกน้องบริวาร ก็จะสร้างความปวดหัวให้คุณไม่น้อย เพราะมักทะเลาะและไม่ถูกกัน มีผลกับงาน ให้หาวิธีกำราบ และสั่งสอนอย่างมีเหตุผล การเงิน หน้าที่การงานของคุณจะเป็นแหล่งรายได้หลัก งานพิเศษ หรือโชคลาภลอย ยังไม่ทำเงินให้คุณได้นักในวันนี้ ระวังต้องเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในเรื่องผลประโยชน์ หรือการเงินของผู้อื่น แต่อย่างไร คุณก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ และได้รับผลประโยชน์ตามสมควร ความรักและครอบครัว ความรักที่ลุ่มลุ่มดอนดอนจะทำให้คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยใจ อยากจะปลีกตัวออกจากความวุ่นวายในครอบครัว ให้ระวังสุขภาพของตนเองให้ดี เพราะมีเกณฑ์จะเกิดความเจ็บป่วย ถ้าไม่รีบรักษาจะเรื้อรังได้ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมสุขภาพจิต และสุขภาพกายที่ดี มีความมั่นคงทางจิตใจ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความเชื่อฟังของบริวาร และความช่วยเหลืออุปถัมภ์ เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา